สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องของคมอยู่นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมี เครื่องไม้เครื่องมือนะครับ มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ สองสามอย่างนะครับ ก็คือจะมีสิ่วนะครับ จะมีสิ่ว สิ่วผมนี่จะประมาณนี้นะครับ นี่คือสิ่วนะครับ สิ่วสำหรับแซะนะครับสำหรับแซะสำหรับเฉือนนะครับ ไม่ใช่สิ่วสำหรับตอกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ องศาของตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ประมาณสิบ ตัวตัวหน้าคมนะครับ ตัวหน้าคมจะอยู่ที่ประมาณสิบ ประมาณเกือบเกือบยี่สิบนะครับ ประมาณสิบหก สิบเจ็ดนะครับ เกือบเกือบยี่สิบ อ่ะ ต่อมาก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้องศาอยู่ที่ ประมาณยี่สิบนะครับ ประมาณยี่สิบ แต่เราจะเห็นเป็นลักษณะอย่างนี้หนาๆเตอะเลยนะครับ แต่มันแค่ยี่สิบนะครับ มันแค่ยี่สิบ องศานี้ก็ยี่สิบ องศานี้ก็เกือบเกือบยี่สิบนะครับ เกือบเกือบยี่สิบองศานะครับ ทีนี้พอมาดู ขวานนะครับ ขวานผมนะครับ ขวานที่ผมใช้ประจำก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบนะครับ ประมาณยี่สิบองศานะครับ ก็คือในส่วนของหน้าหน้าสุดนะครับ หน้าสุดของหน้าสุดของคมนะครับ จะอยู่ที่ประมาณยี่สิบองศานะครับ แต่ว่าพอมาถึงแก้มปุ๊บองศาก็จะเปลี่ยนไปอาจจะประมาณยี่สิบห้านะครับ แต่ ถ้าสมมติเราลักษณะลงไปอย่างเงี้ยประมาณยี่สิบห้านะครับ ประมาณยี่สิบห้า แต่ว่าพอไปถึงคมเนี่ย อยู่ที่ประมาณยี่สิบนะครับ ประมาณยี่สิบก็จะเป็นลักษณะการ หักเหเข้าไปนิดนึงนะครับ การหักเหเข้าไปนิดนึง ทีนี้ เรามาดู ขวานญี่ปุ่นบ้างนะครับ ขวานญี่ปุ่นเล่มนี้ครับ หนาเตะเลยนะครับ หนาเตะเลย แต่ในความหนาของเจ้าตัวนี้นะครับ ในความหนาของเจ้าตัวนี้มันก็จะมีหลายๆอย่างซ่อนอยู่นะครับ ในความหนาก็จะมีหลายๆอย่างซ่อนอยู่นะครับ เรามาดูว่า ไอ้ตัวนี้มันหนาเท่าไหร่ก็ประมาณ ถ้าว่าถึงตรงนี้ก็เกือบเกือบสองเซนนะครับ ถ้าว่าถึงตรงนี้เกือบเกือบสองเซน ถ้าว่าถึงตรงนี้ก็ประมาณ ประมาณแปดเก้ามิลนะครับเก้ามิลลิเมตรแล้วก็ ปาด V ลงไปนะครับ แล้วก็ปาด V ลงไป ทีนี้ ความแตกต่างของ ไอ้เจ้าตัวเนี้ยนะครับ ก็คือ <coughs> ตัวเดียว <coughs> ความแตกต่างของเจ้าตัวนี้ก็คือ มันหนาจริงนะครับ มันเป็นคม V นะครับ V ก็คือ V จริงๆเลยนะครับ ก็คือตัว V เลยนะครับ ก็คือตัว V เลย ก็คือ V ตั้งแต่ V ตั้งแต่ตัวนี้ลงไปนะครับ V ตั้งแต่บาทนี้ลงไปจนสุดเลย จนสุดแนวคมเลยนะครับ แล้วทีนี้ ผลที่ได้จากการที่ปาด V ลงไปอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือ V ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ ก็ V ตั้งแต่ตรงนี้ลงไปถึงตรงนี้เลยนะครับ ไม่มีไม่มี V ซ้อนนะครับ ก็คือ V เดียว นี่คือจะเป็นลักษณะของคมมีดญี่ปุ่นนะครับ ทางญี่ปุ่นจะใช้ลักษณะนี้นะครับ ก็คือถึงแม้ว่าไอ้ตัว ถึงแม้ว่าจะตัวใบจะหนานะครับ ถึงแม้ว่าตัวใบจะหนา แต่ว่าหน้าสุดที่เขาใช้ปะทะเนี่ย ตัวนี้แค่ ยี่สิบ องศานะครับ แค่ ยี่สิบ องศา ถ้าเวลารับก็คืองัดขึ้นข้างละสิบนะครับ งัดขึ้นจากหินข้างละสิบนะครับ บวกกันสองข้างก็จะเป็น ยี่สิบนะครับ ทีนี้เรามาดูว่า ความคมมันจะเป็นลักษณะประมาณไหนนะครับ ผมจะลองเอากรีดกระดาษนะครับ ลองเอากรีดกระดาษหนาเตะหนาอย่างนี้นะครับ หนาอย่างนี้ แต่มาดูว่าการกรีดกระดาษจะกรีดได้ไหมนะครับ ทั้งทั้งที่คมหนาเตอะอย่างนี้นะครับ แต่ว่ามันสามารถกรีดกระดาษได้นะครับ มันสามารถกรีดกระดาษได้ เพราะฉะนั้นการที่ การที่ไอ้พวกของมีคมกรีดกระดาษได้เนี่ยนะครับ มันก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องบางเสมอไปนะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องบางเสมอไปหนาๆถ้าสมมติว่าเรารับได้สุดนะครับ มันก็มันก็กรีดได้เหมือนกันนะครับ แต่พอเราเห็นลักษณะอย่างนี้แล้วนะครับ พอเราเห็นในลักษณะอย่างนี้แล้วนะครับ เราลองนึกภาพถ้าสมมุติว่า ถ้าสมมุติว่าผมจะเอาขวานเล่มนี้ไปใช้ในงานถากนะครับ ใช้ในงานถาก ลองนึกภาพดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อีกเล่มหนึ่งคือเล่มนี้นะครับ สองเล่มนี้นะครับ สองเล่มนี้ มีความหนาที่ไม่แตกต่างกันนะครับ ในเรื่องของคมหน้าคมนะครับ ในส่วนของหน้าคมไม่แตกต่างกันก็ประมาณ ยี่สิบ องศานะครับ ไม่แตกต่างกัน แต่ว่าในส่วนของแก้มนะครับ แต่ว่าในส่วนของแก้มแตกต่างกันลิบเลยนะครับ แตกต่างกันลิบเลย อันนี้ขวานไทย นี่ขวานไทยนะครับ อันนี้ขวานญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ขวานที่ผมใช้ประจำนะครับ ทีนี้ทั้งหมด ทั้งหมดที่กล่าวมานะครับ ที่กล่าวมาที่ยกยกขึ้นมารีวิวเนี่ยนะครับ องศามันอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นะครับ และทีนี้เรามาดูมีดเล่มนี้นะครับ มีดเล่มนี้นะครับ มีความบางมากนะครับ มีดเล่มนี้มีความบาง ถ้าเปรียบเทียบกับตัวนี้ก็ โอ้ เห็นภาพเลยนะครับเปรียบเทียบกับตัวนี้ แต่นะครับมีแต่ เล่มนี้มีความหนานะครับมีความหนามาก แต่องศาปะทะเขาอยู่ที่ยี่สิบองศาก็คือหน้าคมนะครับ แต่ว่ามีดเล่มนี้ นะครับมีดเล่มนี้มีความบางมากประมาณสาม สามมิลนี่แหละไม่ถึงสี่มิลหรอก ประมาณสามมิลนะครับแต่ว่าหน้าคมของเขา เขาปะทะอยู่ที่สามสิบองศานะครับเขาปะทะอยู่ที่สามสิบองศานั่นก็คือนั่นก็หมายถึงว่า องศาของเขาอ่ะสูงกว่าขวานเล่มนี้อยู่สิบองศานะครับสูงกว่าขวานเล่มนี้อยู่สิบองศาก็คือ นั่นหมายถึงความความแหลมอะครับ แล้วถ้าเราจะพูดถึงยอดแหลมใช่ไหมครับเราจะพูดถึงยอดยอดสุดของคม เล่มนี้คมจะบางกว่า นะครับคือจุดที่เขาใช้ปะทะจะบางกว่าเพราะ แค่ยี่สิบองศานะครับแต่ตัวเนี้ย สามสิบองศานะครับ ดูเจ้าสามสิบองศา นะครับเจ้าสามสิบองศานี้ก็สามารถ ขีดกระดาษได้เหมือนกันนะครับ สามสิบองศาขีดกระดาษได้เหมือนกันนะครับ เมื่อคืนนี้ ฝนตกนะครับก็จะมีชื้นๆหน่อยนะครับ เจ้าสามสิบองศาก็ขีดกระดาษได้เหมือนกันนะครับ นะครับเจ้าสามสิบองศาขีดกระดาษได้เหมือนกันนะครับในในส่วนของเจ้าตัวยี่สิบองศา นะครับเจ้าตัวยี่สิบองศาของขวานก็ ไม่น้อยหน้านะครับก็ได้เหมือนกันก็ได้เหมือนกัน แต่ว่า ทีนี้พอ ถ้าสมมุติว่า ผมเอาไปถากนะครับเราลองเราลองนึกภาพนะครับเราลองนึกภาพลองมโนลองมโนเล่นๆนะครับว่า ถ้าสมมติผมเอาขวานเล่มนี้ไปถากครับ มันจะ ภาพมันจะออกมายังไงสองขวานสองเล่มนี้นะครับขวานสองเล่มนี้ดูว่าภาพมันจะออกมายังไงลองลองลองมโนเล่นๆดูนะครับลองมโนเล่นๆดูลองมโนเล่นๆดูว่ามันจะตรงกับ เหตุการณ์ของความเป็นจริงหรือเปล่านะครับ ขออนุญาตเคลียร์พื้นที่นิดหนึ่งนะครับ ที่รองนะครับที่รอง ลอง มโนดูนะครับ ผมจะเริ่มจากเล่มบางก่อนนะครับผมจะเริ่มจากเล่มบางก่อน นะครับจะเริ่มจากเล่มบางก่อนเรามาดูกัน ผมจะแทบจะแนบกับไม้เลยนะครับก็คือ องศาการเฉียงเนี่ยแทบจะแนบกับไม้เลยนะครับ ผมจะค่อยๆถากลงไปนะครับ นะครับก็คือแทบจะแนบกับไม้เลยนะครับแล้วก็ถากลงไป นี่คือ เจ้าตัวเล่มนี้นะครับก็คือเจ้าตัวเล่มคมบางนะครับ ทีนี้เรามาดูเจ้าตัวคมหนาบ้างนะครับ คมหนานะครับเจ้าตัวคมหนา ดูเจ้าตัวคมหนาบ้างนะครับ จะเห็นว่าคมหนาผมก็ถากแบบเกือบๆจะแนบเหมือนกันนะครับเกือบๆจะแนบเหมือนกันเพียงแต่มันจะมีช่วงของไอ้เจ้าตัว ที่เราปาด วี ลงไปเนี่ยนะครับมันจะต้องออกนิดนึงนะครับแต่แต่โดยภาพรวมก็คือยังเฉียงอยู่นะครับยังเฉียงอยู่ ก็คือเฉียงลักษณะประมาณนี้นะ ถากได้เหมือนกันนะครับถากได้เหมือนกันฟันเฉียงได้เหมือนกันนะครับทั้งทั้งที่ เล่มนี้ หนานะครับเล่มนี้หนาเล่มเมื่อก่อนหน้านี้บาง แต่สามารถฟันเฉียงได้เหมือนกัน นะครับฟันเฉียงได้เหมือนกัน ทีนี้มาดูไอ้เจ้าตัว เล่มนี้บ้างนะครับเล่มนี้บางนะครับเล่มนี้บาง บางแบบคนละโลกเลยแหละนะครับ ทีนี้ผมจะลองเอาถากดูจริงๆแล้วมันมันถากได้ระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าไม่ต้องกลัวมันพังนะครับถ้าเป็นคมนี้นะครับ มันถากได้ระดับหนึ่ง นะครับ มันถากได้ระดับหนึ่งไม่ต้องกลัวมันพังนะครับ หลายๆท่านอาจจะมุมมองในมุมมองว่าใช้มีดเกิน ใช้มีดเกินกำลังนะครับใช้มีดเกินกำลังแต่จริงๆแล้วมันอยู่ในมันอยู่ที่การใช้งานนะครับว่าเราจะอัดลงไปประมาณไหนนะครับเราต้องทราบกำลังของมีดด้วยว่ามันรับได้ประมาณไหนจริงๆแล้วไอ้ตัวเนี้ยสามารถ ฟันตาไม้สดได้ในระดับหนึ่งด้วยนะครับถ้าคมนี้นะครับฟันตาไม้สดได้ในระดับหนึ่ง ทีนี้เรามาดู ถ้าองศาเดียวกันในการฟันนะครับถึงแม้มันจะบาง มันก็จะมีแฉลบแฉลบหน่อยนะครับมันก็จะมีแฉลบแฉลบหน่อย ถึงแม้ว่ามันบางขนาดนี้แล้วก็ยังมีแฉลบอยู่นะครับ จะไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะครับ นะครับมันจะสามารถฟันได้ในระดับหนึ่งนะครับ นะครับ สามารถฟันได้ในระดับหนึ่ง เพราะว่าไอ้เจ้าตัวคมเนี่ยมันเป็นลักษณะคม V ที่มันเป็น เอ่อเป็น เขาเรียกว่าเป็นสันนะครับคม V ที่เป็นสัน นะครับมันก็สามารถฟันได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่ามันจะมันจะให้อารมณ์เหมือนไอ้เจ้าตัว เจ้าตัวนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่า มันคมคนละอย่างนะครับแต่ว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ย เห็นไหมครับตัวนี้ นะครับตัวนี้มันก็จะติดหนึบเลยนะครับทั้งที่มันหนากว่านะครับ ทั้งที่มันหนากว่า ตัวนี้ก็จะติดหนึบเลยเวลา ข้อแตกต่างของมันก็คือ ไอ้เจ้าตัวเนี้ยนะครับ ไอ้เจ้าตัวเนี้ยถึงแม้มันจะหนาจริงแต่มันปะทะที่ยี่สิบ ใช่ไหมครับ มันหนาจริงแต่มันปะทะที่ยี่สิบในขณะที่ไอ้เจ้าตัวนี้ มันบางจริงแต่มันปะทะที่สามสิบ นะครับ การปะทะนะครับการปะทะไอ้ตัวเนี้ย มันทำให้ ต้องใช้แรงเยอะกว่าในการที่จะ ปะทะแล้วฝังเข้าไปใน เจ้าตัวชิ้นงานนะครับแต่ในขณะที่เจ้าตัวเนี้ยนะครับ แน่นอนว่าเจ้าตัวเนี้ยมันแหลมกว่านะครับยอดสุดของมันมันแหลมกว่ามันก็ต้องใช้แรงน้อยกว่า นะครับนี่จะเป็นเหตุผลว่าทำไม ทำไมคมมันมันจึงมีหลายลักษณะนะครับเพราะว่ามันจะต้อง มันจะต้องเหมาะสำหรับการใช้งานนะครับต้องเหมาะสำหรับการใช้งานอย่างลักษณะเนี้ยก็หั่นซอยนะครับสับได้บ้างนะครับสับได้บ้างแต่ถ้าสมมติว่าจะ ใช้แบบ โหดๆหน่อยก็ก็ได้ก็ได้อยู่นะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่ามัน มันจะไม่ค่อยส่งผลดีกับไอ้เจ้าตัว มีดสักเท่าไหร่นะครับมันไม่ค่อยส่งผลดีแต่จริงๆแล้วมันก็ฟันได้นะครับจริงๆมันก็ฟันได้สับได้ฟันได้นะครับ แต่อย่าเลียนแบบผมนะครับแต่อย่าเลียนแบบผมเพราะว่า เพราะว่า ถ้าเราไม่ทราบกำลังของมีดเนี่ยนะครับมีดมันจะเสียหายนะครับ แต่อย่าเลียนแบบผมเพราะว่ามันจะเป็นตรงนี้เป็นการสาธิตนะครับเป็นการทดสอบเพื่อการเรียนรู้นะครับ นะครับก็จะฟันสามารถฟันฟันฟันไม้ได้นะครับ ก็ฟันไปเรื่อยๆนะครับถ้าฟันไปเรื่อยๆก็ขาดนั่นแหละนะครับถ้าฟันไปเรื่อยๆก็ขาดแต่ว่าอย่า อย่าเลียนแบบผมนะครับอย่าเลียนแบบผมเพราะว่ามีดของท่านราคาสูงนะครับยิ่งเป็นมีดกลุ่มที่เป็นมีดสะสมก็ พยายามเลี่ยงนะครับพยายามเลี่ยงเพราะว่า อย่างบางครั้งบางทีเนี่ยนะครับ บางครั้งบางทีเนี่ยมีดเราจะเสียหายนะครับยิ่งมีดราคาสูงๆนี่ยิ่งต้องทนุถนอมนะครับเพราะว่าถ้าเวลาเราฟันเนี่ยนะครับโดยธรรมชาติของการฟันไม้เวลาเราฟันไม้เนี่ยนะครับโดยเฉพาะแก้มมีดที่มีการขัดกระดาษทรายนะครับ เมื่อไหร่ที่เรามีการฟันไม้ไอ้ ไอ้ตัวไม้เนี่ยมันจะไปขีดกับผิวมีดนะครับ มันจะไปขีดกับผิวมีดนะครับบางบางรอยนี่แบบ ลึกเลยนะครับก็จะขีดประมาณนี้ครับก็จะเป็นรอยขีดรอยข่วนนะครับ รอยขีดรอยข่วนบางทีก็อาจจะอาจจะเป็นเพราะเนื้อไม้เองหรือว่าอาจจะเป็นเพราะ ไอ้ตัวทรายที่อยู่ในเปลือกไม้นะครับ นี่คือ รายละเอียดนะครับคือรายละเอียดของคมนะครับนี่คือรายละเอียดของคมถึงแม้ว่าจะบาง แต่บางทีจุดปะทะมันอาจจะ